ประกาศ line up ศิลปินที่จะมาเข้าร่วมคอนเสิร์ต สองพันยี่สิบสอง Best of Best Concert in Bangkok กันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ แฟนๆ ชาวไทยก็เตรียมเคลียร์ทุกคิว เทไปเลยทุกนัดค่ะ แล้วมาเคลือบหูทองคำไปพร้อมๆ กันได้เลยนะคะ กับ Vocal Queen อย่างแทยอนจาก Girls' Generation ค่ะ ต่อด้วย Main Vocal เสียงทรงพลังนะคะ อย่างเฉินจาก EXO ค่ะ พร้อมด้วยไอดอลขวัญใจชาวไทยอย่างน้องแบมแบม ก็อต เซเว่น และก็ไอดอลแบรนด์น้องใหม่นะคะ จากค่าย เจ วาย พี อย่าง Xdinary Heroes นั่นเองค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะพิเศษสุดๆ เรามีคลิปวิดีโอของหนึ่งในศิลปินที่จะมาร่วมในคอนเสิร์ตครั้งนี้ เขาฝากมาเชิญชวนแฟนๆ ให้มาเจอกันในงานด้วยไปพบกับเฉินจาก EXO เลยค่ะ
สวัสดีครับ 네, 안녕하세요. 엑소 첸입니다. 여러분 그동안 잘 지내셨나요? 드디어 제가 시월 일 일 제가 여러분들을 보러 가기 위해 방콕에 찾아가게 되었습니다. 네, 임팩트 아레에서, 아레나에서 주최하는 Best of Best Concert in Bangkok에 제가 참여하게 되었는데요. 우리 시월 일 일 날 잊지 말고 꼭 만나요. 그럼 그때까지 기다려주시길 바라겠습니다. 안녕!
ขนาดดูแค่ในคลิปเนี่ยยังน่ารักทะลุจอมาขนาดนี้เลยนะคะ บอกเลยว่าถ้าใครคิดถึงเฉินเนี่ยและอยากมาส่งกำลังใจให้ก็รีบไปจองบัตรกันด่วนๆเลย
ค่ะ
เพราะว่างานนี้บัตรทุกที่นั่งทุกโซนคุ้มค่าอย่างแน่นอนค่ะ เพราะตอนนี้ทางผู้จัดเขาใจดีสุดๆเลยนะคะ ด้วยการเพิ่มสิทธิพิเศษให้กับแฟนๆค่ะ ส่วนใครที่ซื้อบัตรไปแล้วก็สามารถที่จะอัปเกรดที่นั่งกันได้เลยนะคะ จนถึงวันที่ สิบห้า กันยายนนี้ค่ะ และสำหรับใครที่ยังไม่มีบัตรอย่ารอช้าไปค่ะไปกดจองกันเลยที่ Counter Service นะคะ ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกสาขาหรือว่าใน ดับเบิลยู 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 ดอท ออลทิคเก็ต ดอท คอม ก็ได้เลยค่ะ แล้วไปเจอกันวันที่ หนึ่ง ตุลาคมนี้นะคะ รับรองว่ายิ่งใหญ่จัดหนักจัดเต็มแล้วก็แฮปปี้กับทุกคนแน่นอน
พลาดไม่ได้นะคะ รีบไปกดบัตรกันด่วนเลยค่ะ